ผมให้แปดเต็มสิบครับสำหรับหนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ เหมือนหลายๆครั้งเลยครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดูตัวอย่างมาก่อนเช่นเคยนะผมเข้าไปดูพร้อมกับข้อมูลที่มีเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นว่านี่คือหนังทรงแปลกนะครับที่ได้ไปคว้ารางวัลจากเทศกาลหนังเมืองคาน เพราะเรื่องก็คือประมาณว่าผีสาวเนี่ยได้เข้าไปสิงอยู่ในเครื่องดูดฝุ่นเพื่อหวังว่าจะสานสัมพันธ์รักกับคนรักอีกครั้งหนึ่งและก็นำแสดงโดยใหม่ดาวิกานะครับนั่นคือทั้งหมดที่ผมรู้นะแต่ทันทีที่ผมได้ชมหนังเรื่องนี้นะแค่ไตเติ้ลเปิดเรื่องเนี่ยผมก็ดูได้ทันทีว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่ามันชวนให้นึกถึงหนังอย่าง Poor Things นะครับของยอร์กอส ลาติมอสได้อย่างน่าประหลาดเลยตัวหนังนะครับวิพากษ์วิจารณ์สังคมไทยได้อย่างค่อนข้างที่จะเจ็บแสบเลยนะโดยมีการนำเสนอภาพของระบบชนชั้นได้อย่างชัดเจนเลยผ่านสถานการณ์ตลกร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้โดยเฉพาะไอ้ฉากประสงค์ไล่ผีเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าฮาจัดและผมนะครับก็ยังชอบวิธีการนำเสนอผ่านบทพูดที่เรียบเฉยอ่ะเป็นแบบ monotone มากๆไม่เน้นการแสดงอารมณ์แต่มันกลับสร้างแรงกระเพื่อมทางความรู้สึกได้อย่างมหาศาลเลยครับและที่ทำผมเซอร์ไพรส์นะครับก็คือการที่หนังเนี่ยมีการหยิบเอาเศษเสี้ยวทางประวัติศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยเข้ามาได้อย่างน่าสนใจนะมันปลุกความรู้สึกเศร้าใจนิดนึงนะเออมันก็แอบมีน้ำตาลื้อออกมาหน่อยๆเลยเหมือนกับตอนที่ผมดูเรื่องตาคีเจเนซิสเนี่ยที่มันย้ำเตือนว่าเราไม่ควรจะหลงลืมอดีตทีมนักแสดงหลายคนก็เล่นได้อย่างเฉียบคมนะแต่ก็น่าเสียดายเล็กน้อยที่ตัวบทไม่ได้มีฉากไหนที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ปลดปล่อยพลังการแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่นักเพราะหนังเลือกที่จะให้น้ำหนักกับความนิ่งเรียบ อารมณ์ขันแบบเพี้ยนๆและบรรยากาศของแต่ละฉากที่ต้องยอมรับว่าสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างมีศิลปะมากๆก็ต้องบอกว่านานๆทีเราก็จะได้เห็นหนังไทยที่กล้านำเสนอฉากโป๊โป๊เปลือยๆอะไรแบบนี้บ้างนะครับแต่ว่าอยู่ในพื้นฐานของศิลปะนะเพราะฉะนั้นหนังมันก็ ไม่ได้เหมาะกับเด็กเท่าไหร่ก็อยากให้โตขึ้นไปนิดนึงนะครับที่จะเข้าไปดูนะอย่างไรก็ตามนะท่ามกลางความสนุกทั้งหมดในหนังเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าหนังมาตกม้าตายในตอนจบที่อยู่ๆหนังก็หักเหทิศทางไปสู่การเอาใจตลาดจนรู้สึกว่าเกินพอดีไปหน่อย ซึ่งเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าขัดใจที่สุดจริงอยู่ครับที่หนังไม่ได้มีมุกเด็ดที่สร้างความว้าวนอกเหนือไปจากสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์แต่หลายฉากก็ยังทำให้เราพึงพอใจในความกล้าที่จะแตกต่างและก็พิสดารของมันได้เป็นอย่างดีครับแล้วคุณล่ะครับไปดูหนังเรื่องนี้มาหรือยังดูแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างนะครับและเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับช่องหนังหมีรีวิววันนี้ไปแล้วครับบาย